หลวงปู่ดู่วัดสะแก ทักแรงผีตามมา หลังเห็นศิษย์ห้อยพระผงพรายกุมาร เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา หลวงปู่ดู่วัดสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทักแรง หลังเห็นลูกศิษย์ที่มาหา มีผีล้อมรอบกาย ท่านได้ออกมานั่งคุยกับลูกศิษย์ที่บริเวณระเบียงกุฏิของท่าน เมื่อนั่งคุยกันชั่วครู่ใหญ่ หลวงปู่ดู่และศิษย์เห็นรถยนต์คันหนึ่งวิ่งเข้ามาภายในวัด พอจอดมีผู้ชายลงมาจากรถสี่คน และเดินตรงมาที่กุฏิของท่าน เอ๊ะ ไอ้พวกนี้มาแปลก หลวงปู่ดู่อุทาน มันเอาผีมาด้วย บรรดาศิษย์ของหลวงปู่ดู่เมื่อได้ยินหลวงปู่ดู่พูดถึงผี ก็พากันชะเง้อดูคนทั้งสี่ เอ ผมมองไม่เห็นผีศิษย์คนหนึ่งบอกกับหลวงปู่ ผมไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ มีอะไรหรือครับหลวงปู่ หลวงปู่ดู่หัวเราะกับศิษย์และพูดกับศิษย์ว่า ฉันเห็นผีมันล้อมรอบพวกสี่คนนี้ ที่กำลังเดินมาหาเต็มไปหมด คนทั้งสี่เมื่อเดินมาถึงหน้าบันไดกุฏิก็พากันถอดรองเท้า แล้วพากันขึ้นกุฏิ คลานเข้ามากราบหลวงปู่ดู่ นี่ พวกเธอมาหาฉัน ทำไมจึงเอาผีมาด้วย หลวงปู่ดู่ถามชายทั้งสี่ พร้อมกับหัวเราะด้วยอารมณ์ดี คนทั้งสี่มองหน้ากัน ตีหน้าเลิกลัก เมื่อได้ยินหลวงปู่ดู่บอกว่า พวกตนที่มาหา พาผีมาด้วย ผีที่ไหนครับหลวงปู่ นายเบิ้มพบร่มเย็น หนึ่งในสี่คนที่มาหาหลวงปู่ ถามขึ้นด้วยความสงสัย ยังไม่รู้อีกเหรอ หลวงปู่ดู่หัวเราะด้วยอารมณ์ดี ผีมันมาจากพระที่แขวนอยู่ที่คอน่ะสิ ทั้งสี่คนที่มาหาหลวงปู่ ก็ถึงบางอ้อ คนทั้งสี่ที่มาหาหลวงปู่ดู่เป็นศิษย์ของหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ มีคุณเพียรวิทย์ จารุทิติ คุณชินพร สุขสถิต นายเบิ้ม พบร่มเย็น และทุกคน มีพระขุนแผนผงพายกุมารบล็อกสอง บล็อกประสบการณ์ เนื้อเหลือง และเนื้อขาว อยู่ในคอทั้งสี่คน คนทั้งสี่นำสร้อยคอที่แขวนพระขุนแผนผงพายกุมารมาให้หลวงปู่ดู หลวงปู่ดูก็นั่งหลับตาอยู่ครู่ใหญ่ แล้วบอกว่าของเขาแรงใช้ได้เลยทีเดียว แต่ดูเหมือนผู้สร้างได้เสียเสียแล้ว ครับ เป็นพระเครื่องของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ที่จังหวัดระยองได้จัดสร้างขึ้นครับ และหลวงปู่ทิมได้มรณภาพกว่าสองปีแล้ว ศิษย์ทั้งสี่บอกแก่หลวงปู่ดู คนทั้งสี่อัศจรรย์ใจที่หลวงปู่ดูท่านรู้ว่าที่คอของพวกตนมีพระเครื่องที่หลวงปู่ทิมใช้ผงพระพุทธคุณและผงพรายกุมารผสมปนลงไป แล้วปลุกเสกสร้างเป็นพระขึ้นมา คนทั้งสี่คนที่มาหาหลวงปู่ดู่ จึงเคารพหลวงปู่ดู่ยิ่ง ทั้งสี่คนนั่งคุยกับหลวงปู่ดู่อยู่ครู่ใหญ่ คุณชินพรถามหลวงปู่ดู่ว่า ท่านหลวงปู่ทิม อาจารย์ของผม ท่านเป็นพระเถระที่ยึดมั่นพระธรรมและพระวินัยของพระพุทธองค์อย่างเคร่งครัด ไม่ยินดียินร้ายในรูปกลิ่นรสเสียง และถือสันโดษ เป็นพระภิกษุที่มีศีลาจารวัตรที่น่าเลื่อมใส หลวงปู่ทิมได้สร้างพระเครื่อง โดยมีผงพรายกุมาร ที่ท่านนำมาจากเด็กตายทั้งกลมจากท้องมารดา การกระทำของหลวงปู่ทิมจะเป็นบาปหรือไม่ หลวงปู่ท่านก็หัวเราะ แล้วก็บอกขึ้นว่า เป็นกรรมหรือไม่เป็นกรรม ขึ้นอยู่กับเจตนาของแต่ละบุคคล เรื่องราวที่กล่าวมานี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ